ฟิล์มกรองแสงเหมือนกัน
ทำไมราคาต่างกัน
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
พบกับไมค์พี่กูครับ
ต้นวีคูครับ
นะฮะหลังจากวันนี้ที่เราทำงานกันเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน เราก็จะมีเวลา
ใช่
take a break มาถ่ายคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนาะแล้วก็วันนี้ประเด็นที่เราจะมาคุยกันอย่างที่เราเกริ่นไปในช่วงแรกว่าเฮ้ยฟิล์มกรองแสงเหมือนกัน
ถูกต้อง ทำไม
ราคาไม่เท่ากัน
ราคาไม่เท่ากัน
นะครับเป็นอีกหนึ่งข้อสงสัยที่ลูกค้ามักจะถามว่าเพิ่งจะสนใจรู้จักวีคูล
ใช่ใช่
แล้วทำไมราคามันต่างกับฟิล์มที่อยู่ตามประดับยนต์ข้างทางจังเลยประเด็นมันเป็นที่ต้องเล่าอย่างนี้คุณผู้ชมต้นกินกาแฟเย็นปะ
อืม กินดิ
ปกติอย่างตรงที่เวลาเราไปออกงานมอเตอร์โชว์มอเตอร์โชว์จะมาแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ปกติร้านอาแปะที่แกชอบถีบรถมาแล้วต้นไปซื้อกาแฟโบราณอะแก้วเท่าไหร่
อืม 30 25 30
แล้วเวลาที่เราไปเยี่ยม dealer อย่างวันนั้นเราไปวีคูพระราม 9อ่ะ
อืม
แล้วกาแฟที่วันนั้นเรากินกันอ่ะ
แก้วละ100 กว่าบาท
ร้านนั้นแก้วละ100 กว่าบาท 30กับเกือบ200 ต่างกันเกือบ10
อืม ใช่
เท่า
ใช่
กาแฟเหมือนกันป่ะ
เหมือนกันแต่ว่า
เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันเนาะ
เหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันงงไหมงงไหมเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่ากาแฟครับถ้าเป็นกาแฟแบบกาแฟโบราณชงๆเนี่ยเขาก็ใช้กาแฟผง
อืม ใช่กาแฟธรรมดาอืม
ทั่วๆไปซื้อกระป๋องแต่ว่าถ้าเป็นกาแฟระดับร้านกาแฟแบบเฉพาะทางเป็น specialty coffee อ่ะเขา
ก็เป็นเมล็ดกาแฟ
เป็นกาแฟ
อ่า
จากเอธิโอเปียเคนยานู่นนี่นั่นซึ่งมันก็เกรดมันคนละอย่างแล้วก็คุณภาพมันก็ต่างกันต้นทุนมันก็ต่างกัน
ว่าจะมาจากไหนเออ ใช่ ถูกต้องใช่
ฟิล์มก็เหมือนกันคราวนี้เรากลับมาเรื่องฟิล์มที่ต้นเห็นปกติข้างทางเลยขับแล้วเจอบ่อยๆราคาประมาณเท่าไหร่
อืม เริ่มตั้งแต่1,000 บาทขึ้นไปเลยที่เห็นนะ
โอเค
แพงสุดรู้สึกจะอยู่ที่ประมาณ3,500ถึง4,500
อันนี้พี่ก็เจอบ่อย
ที่เจอนะอืมเจอบ่อยมากเลย
เนี่ยเราจะเจอป้ายในตลอดทางเลย
อืม
4,500 รอบคัน
อืม
3,500 รอบคัน
อืม
วีคูลเท่าไหร่เอา Huper ก่อนเอา Huper ก่อน
อ่ะฮิวเปอร์รอบคันเลยนะที่เจอตอนนี้ถูกสุดเลยนะ6,500
Huper นั่นคือตัว 5G Provision
ใช่ใช่
นะครับแล้วถ้าเป็น X3
X3 ตอนนี้เลยนะ17,000ตัวท็อปของเขาเลย
17,000 โอเคและสุดท้าย V-Kool
40,000ครับ
ประมาณ 40,000 ซึ่งเนี่ย
ตัวท็อปสุดนะ
โอ้โหช่วงราคามันต่างกันเยอะมาก
อืม ใช่อืม
นะครับผู้ชมก็เลยถามว่าเฮ้ยแล้วมันต่างกันเพราะอะไรอ่ะนะครับซึ่งวันนี้เราก็ต้องมาเล่าให้ฟังว่าต่างกันเพราะว่าเช่นต้นก่อนยกตัวอย่าง
เนื่องจากอะไรครับ เขาเรียกว่าเนื้อฟิล์มคุณภาพของฟิล์มอะครับวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิต
วัตถุดิบถูกต้องที่ใช้ในการผลิตนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อฟิล์มโพลีเอสเตอร์
ใช่ ในการผลิตอืม ถูกต้องครับ
นะครับตัวกาวเองก็ตามรวมถึงเทคโนโลยีที่ใช้ในการเขาเรียกอะไรล่ะสร้างฉนวนในการป้องกันความร้อน
ใช่ ทำ ใช่
ซึ่งอย่าง V-Kool เราก็เป็นระบบ sputtering
ถูกต้องครับ
ซึ่งเป็นโลหะเงิน
โลหะทอง
แล้วก็โลหะทองคำ
ถูกต้องครับ
ซึ่งไอตัวทองนี่แหละที่ทำให้เดี๋ยวนี้ฟิล์ม V-Kool เราก็หมดปัญหาเรื่องสนิมไปแล้ว
ใช่
นะครับนี่คือเลยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ต้นทุนราคาฟิล์ม
สูงขึ้น
มันสูงขึ้นนะครับมันไม่เท่ากันซึ่งสิ่งที่เราได้เลยแน่ๆข้อดีข้อแรกเลยหนึ่งนะครับถ้าจะติดฟิล์มราคาขนาดนี้นะครับมันต้องมีอะไรที่ดีกว่าแหละ
อืม
ข้อแรกเลยคือสิ่งที่จะได้ก็คือ ทัศนวิสัย
ทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืน
เป็นยังไงบ้าง
ตอนกลางวัน หรือว่าตอนฝนตกอ่ะฝนตกไม่พอนะฝนตกบวกกลางคืน
เนี่ยอันเนี้ยโหดอันเนี้ยโหดบอกตรงๆวันนั้นพี่ขับไปส่งของเว้ยแล้วก็ประมาณ5
<laughs> อันเนี้ย อันเนี้ยใช่ ฝนตกกลางคืน อืม
ทุ่มกว่าขับทางด่วนกลับบ้านแล้วฝนตกไอ้ที่เราถ่ายเป็นคลิป short clip
เออเออ เออ อ่า
ให้ลูกคุณผู้ชมดูเนี่ยแหละไอ้ตอนนั้นก็แอบเสียวนะว่าจะขับไหวปะวะปรากฏก็อย่างที่เห็นขับสบาย
เออเป็นไง โอ้ใสแจ๋วเลย
ฟิล์ม80ขับสบายคือจะบอกว่าฟิล์ม80เนี่ยไอ้กลางวันเนี่ยคุณไม่ต้องมาคุยเยอะหรอกว่าเห็นชัดไม่ชัดไปดูตอนกลางคืน
ใช่ สบายมาก อืม มาดูมาวัดกันที่กลางคืนวัดกลางคืนไม่พอนะครับต้องวัดกลางคืนตอนฝนตก
โอ้โหอันนี้โหดมากเพราะเมืองไทยหน้าฝน
เออ อือหือ
ยาวนานเหลือเกิน
อยู่กันยาวๆยาวกว่าหน้าร้อนอีก
อยู่กันยาวๆเพราะฉะนั้นฟิล์ม ถูกฟิล์มดีไม่ดีเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่มันจะพิสูจน์ได้คือทัศนวิสัยที่ดี
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับเรื่องที่2การป้องกัน
ความร้อน
ความร้อน
อืม
นะครับเพราะว่าคือติดฟิล์มอะหลักๆบ้านเราติดฟิล์มเพื่อ
ป้องกันความร้อน
เพราะฉะนั้นถ้ามันป้องกันความร้อนไม่ได้
จะติดทำไม
อย่าติดดีกว่า
จะติดทำไม
จะติดทำไมขับแบบไม่ติดฟิล์มไม่ได้คือต้องบอกว่าก็มีบางคนที่ขับแบบไม่ติดฟิล์มเหมือนกัน
อ่า ใช่ อืม ใช่
คุณผู้ชมผมเล่าแบบนี้เพราะเมื่อเช้าพี่เพิ่งอ่าน research ต้น
อืมอืม
เขาบอกว่าการติดฟิล์ม เขาต้องใช้คำพูดยังไงดีคือการติดฟิล์มที่ไม่ได้มาตรฐาน
อืม
มันกลับทำให้ภายในรถเนี่ยมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเฉลี่ย5องศาเมื่อเทียบกับรถที่ไม่ได้ติด
ไม่ติด
เพราะมันดูดซับความร้อน
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าอยู่นอกรถมันก็ต้องเย็นกว่าในรถได้ดิ
คืออยู่นอกรถเย็นกว่าหรือเปล่าพี่ไม่รู้เพียงแต่ว่าใน
เออ
research เนี่ยเขาบอกว่าคือถ้าคุณไม่ติดเนี่ยความร้อนมันยังได้ระบายออกบ้าง
อ่าแต่พอติดเข้าไป
แล้วมันไม่ได้อมความร้อนเยอะแต่พอคุณติดฟิล์มดำสีดำมันดูดความร้อนไง
ถูกต้อง
แล้วบางคนก็บอกอ้าวดูดความร้อนแต่มันก็คายความร้อนออกได้เร็ว
อืม
คำถามคือมันคายไปไหน
ใช่มันใครไปไหนอะ
มันคายเข้ารถไง เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นประเด็นที่ว่าอ้าวทำไมติดฟิล์มแล้วรู้สึกไม่ได้ช่วยเลยเพราะว่ามันกลับดูดซับความร้อน
อืม อืมใช่
เข้ามาในรถมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปอันนี้ข้อที่2ก็คือการที่เฮ้ยราคามันต่างกันเพราะว่ามันกันร้อนได้ตางกันนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะพี่ว่าอันนี้
อืม่ ในเรื่องของ
ความคุ้มค่าอันนี้สำคัญที่สุดยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้จะใช้เงินต้องคุ้มค่า
ใช่ ต้องหา ติดอะไรที่มันคุ้มที่สุด
ใช่เพราะว่าอย่างปกติต้นอยู่ที่ศูนย์บ่อยก็จะเห็นลูกค้ามาลอกฟิล์ม
โอ้ลอกเยอะมากบ่อยมากเห็นบางคนเนี่ยเพิ่งติดมาไม่นานเองเนี่ยเสียดายเงินมากเลยแล้วก็มาลอกทิ้ง
ลอกทิ้งอาจจะเป็นได้หลายสาเหตุติดแล้ว
ใช่
ร้อน
ร้อน
มืดมากขับไม่ได้
เขาเรียกว่ามันไม่เคลียร์บางทีการมองนะครับ
รวมถึงบางทีมันเสื่อมสภาพติดไปปีกว่าแล้วแบบว่าลอกแล้วอะฟิล์มลอกฟิล์มร่อน
ใช่ใช่ ใช่ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นบางทีการที่เฮ้ยเราเจอฟิล์มราคา 5-6 พันเอาน่ะใช้ไปก่อนกลายเป็นว่าคุณเสีย2 ต่อเพราะสุดท้ายพอคุณศึกษาข้อมูลแล้วคุณรู้ว่าเอ้ย
สองต่อถูกต้อง
v-kool เป็นฟิล์มแบรนด์หนึ่งที่คุณภาพดีแล้วมาติด
อืม
v-kool ติดแต่แรกจบไปแล้วนะ
ใช่เสียเงินครั้งเดียว
จริงๆติด เสียครั้งเดียวตอนแรกไม่เอาอ่ะ30,000
เสียครั้งเดียวเลย
กว่าแพงแพงแพงไปติด 6,000อันนี้สำคัญเพราะว่าต้องย้อนกลับไปเมื่อกี้ถ้าพี่จะไม่ผิดพี่พูดถึงเรื่องกาว
รถก็ไม่ช้ำด้วยเสียเงินครั้งเดียวรถไม่ช้ำนะครับ อืม ใช่
ซึ่งฟิล์มคุณภาพที่เขาแบบไม่ได้มาตรฐานเนี่ยกาวเนี่ย
อือหือ
เท่าที่ต้นเล่าให้ฟังเป็นยังไงบ้างสภาพของกาวพอลอก
แย่มากครับเคยแบบว่าอะไรนะลงไปช่วยช่างลอกฟิล์มโอ้โหนี่เหรอกาว
มาเป็นแบบ
<laughs> ลอกยากมาก
คือบางทีช่างส่ายหัวเลยและไอ้กาวนี่แหละที่เป็นตัวดึง
อืม อืม ไล่ฝ้า
ไล่ฝ้า นะครับซึ่งต่อให้เราใช้วิธีการที่เรียกว่าต้นเรียกว่าอะไรนะ
steamer ครับ
steamer สับสูงเยอะมึงอ่ะ
การอบไอน้ำ การอบไอน้ำของตัวเนื้อฟิล์มและเนื้อกระจกบานหลังที่ใช้ไล่ฝ้า
ให้มันนิ่มขึ้นใช่ไหม
ใช่เพื่อให้กาวมันนิ่มแต่กาวมันไม่นิ่ม มันเป็นการลอกยากใช่
มันเอาไม่อยู่บางทีลอกมาเนี่ยเราถึงได้ผมถึงได้ต้องบอกลูกค้าเสมอว่าเราไม่สามารถการันตี
ใช่
เรื่องไล่ฝ้าได้ถ้าเราลอกฟิล์มเก่าคุณออก
ใช่ ต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่เราไม่อยากให้คุณพูดยังไงดีอะตัดสินใจในการที่จะไปเลือกฟิล์มราคาที่ถูกกว่า
ครับ
นะครับด้วยผลที่แค่ว่าก็เพราะราคามันถูกกว่า
ใช่
อยากให้ศึกษาหน่อยนะครับและเลือกให้ดีจะได้ใช้งานกันแบบยาวๆแล้วก็สบายใจนะครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรามาคุยกันว่าเอ้ยทำไมฟิล์มเหมือนกัน
แต่ราคามันต่างกันนะ
ไม่เท่ากันเนอะ
เออ
นะครับก็ใครที่มีคอมเมนต์หรือว่ามีคำถามอะไรก็ฝากเอาไว้ได้เดี๋ยวผมกับทีมงานกับน้องต้นก็จะช่วยตอบแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้น
ใช่ครับผม
เนอะที่ในการตอบคำถามลูกค้าแล้วก็ตอนนี้มอเตอร์โชว์ก็ใกล้เข้ามาแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวยังไงนี้วันที่
24 24
24 มีนาคมนะครับจนถึงวันที่ 4 เมษายนเราเจอกันที่
ถูกต้อง Impact เมืองทองธานี Challenger
Challenger Hall 1-3 นะครับก็เจอกับพวกเราได้นะครับแล้วก็รับโปรโมชั่นกันแบบพิเศษสุดๆทั้งฟิล์มรถยนต์แล้วก็ฟิล์มบ้านเคลือบแก้ว
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม ใช่ ถูกต้อง ก็มีส่วนลด
ก็มีด้วยเช่นเดียวกันก็ไปเจอกันนะครับงบถึงไปวีคูเถอะไหมวีคู
ครับผม ต้นวีคูสวัสดีครับ
สวัสดีครับไป